สวัสดีพี่น้อง มาวันนี้มากิน นี่ซอสสีชมพู ซอสเย็นตาโฟพี่น้อง นี่บะหมี่ไวๆบะหมี่อบแห้งไวๆ หนึ่งซองพี่น้อง ตักกระแช่น้ำสักห้านาที วันนี้มากินผัดหมี่สีชมพูกันพี่น้อง ผัด บางคนก็เรียกหมี่รถไฟแถวบ้านในไทยก็เรียกหมี่รถไฟพี่น้อง สถานีรถไฟแปดริ้วฉะเชิงเทรา นี่ถั่วงอก กับต้นหอม น้ำมะขามเปียก กระเทียม หอมแดงซอยไว้ อันนี้ก็คือเต้าหู้ มาเราจะใช้แค่ นี่ให้ได้ห้านาทีก่อนพี่น้องบะหมี่ เดี๋ยววันนี้กินผัดหมี่ รถไฟกัน มาพี่น้องทำมาเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเจียวหอมก่อน กินผัดหมี่รถไฟกันวันนี้พี่น้องเอ้ย เจียวหอมเจียวหอม ที่หอมแดงนะจะใช้ ซอยไว้ เอาหอยหอมแดงลงไปเจียวก่อนพี่น้อง หอมแดงมันมีน้ำเยอะไง เจียวหอมแดงให้หอมเหลืองก่อน ทอดเต้าหู้ให้เหลืองเลยพี่น้อง มาเต้าหู้จะใช้เหลืองนะพี่น้องแต่ใช้จะมาเอาเหลืองจนแข็งนะพี่น้องเอาแค่เหลือง เป็นก้อนเนี่ยพอแล้วเนี่ยแค่นี้ถ้าเหลืองมากไปมันจะกรอบแล้วจะแข็งพี่น้อง ถ้าใช้ไม่ชอบ เอาแค่ว่าเหลือง เริ่มจะกรอบอ่ะเนี่ย อืม พักไว้ ไฟอ่อนๆพี่น้องไฟอ่อนๆนี่ไข่ ร่อนไปพี่น้องร่อนไป ร่อนไปรอบๆกระทะเลย อืม สวยเลยพี่น้องนะ อืม ม้วนเลยพี่น้อง ปิดไฟก่อนเดี๋ยวไหม้ม้วนเลยม้วนเลย ม้วนแล้วเดี๋ยวไปพักไว้หั่นกัน อือ ไปเดี๋ยวไปพักไว้พี่น้อง มาพี่น้อง กระเทียมตะไคร้ เอ้ยหอมเจียวตะไคร้ เหลืองหอมเลยแล้วใส่กระเทียมลงไปเลย เมื่อกี้ตะไคร้ครับ เจียวไข่กับทอดเต้าหู้อีกกระทะนะพี่น้อง อืมไข่ม้วนตะไคร้ สวยไหมเดี๋ยวไปโรยหน้าพี่น้อง ผัดให้หอมเลยพี่น้อง มา กระเทียมเจียวตะไคร้กระเทียมเจียวหอมเจียวตะไคร้หอมเยอะพี่น้อง นี่น้ำตาลโตนดพี่น้อง ใช้ใช้น้ำตาลโตนดนะ ผัดตรงนี้ต้องหวานพี่น้อง หวานเปรี้ยวก็นี่น้ำตาลทราย หวานเปรี้ยว เค็มตาม นี่พี่น้อง มะขามเปียก นี่พี่น้อง รสดีนิดหน่อย ผงชูรสสักสองช้อน น้ำมันหอยนิดหน่อย นี่พี่น้องน้ำปลาสักสักช้อนน้ำกะดูนะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวจะเค็มกันไป นี่ ซอสเย็นตาโฟพี่น้องกะกะดู จะให้แดงก็ใส่ไปเยอะ โอ้โหพี่น้องตัวนี้เหนียวหนึบเลย เดี๋ยวจะใช้ชิมหน่อย เบาไฟก่อนชิมหน่อย อืม โอเคเลยนะ ใช้ใส่ เปรี้ยวไปหน่อยโอ้ยอร่อยเลยอร่อยเลยพี่น้อง โอ้ยรสชาติใช้ได้เลยพี่น้อง นี่ เส้นหมี่นี่ก็ใช้แค่น้ำไว้นะเส้นหมี่ของไวๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็ดูดน้ำแห้งไปน้อง แดงแล้วไหม ผัดหมี่รถไฟพี่น้องเอ้ย อืม เนี่ยนะ แห้งแล้ว อืม ไม่ต้องผัดให้เละเลยพี่น้องใช้ได้แล้วเนี่ย เต้าหู้ที่จะใช้ทอดแล้ว เดี๋ยวหนึบเลยพี่น้องเลยเขาบอก นี่ ถั่วงอก กับไอ้ต้นหอม โอ้โห น่ากินขึ้นมาเชียวแหละพี่น้องเอ้ย จะใช้แค่คลุกๆนะพี่น้องไม่ผัดให้ถั่วงอกเหี่ยวนะ ถั่วงอกเหี่ยวแล้วกินไม่อร่อยพี่น้อง เนี่ยคลุกเนี่ยให้ถั่วงอกมันกรอบๆอยู่ โอ้โหดูเนี่ย เป็นไง นี่ไข่ใส่ไปครึ่งพี่น้อง กินผัดหมี่รถไฟ นี่โอ้โหไป พี่น้องเสร็จ ปิดไฟใส่จาน เป็นไงพี่น้องน่ากินไหมผัดหมี่รถไฟ หรือผัดหมี่สีชมพูเดี๋ยวจะใช้ใส่จานให้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผัดหมี่สีชมพู หรือผัดหมี่รถไฟ นี่วันนี้กินผัดหมี่พี่น้องเอ้ย กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้พี่น้องโอ้โห คับไปด้วยเครื่องทั้งไข่ทั้งเต้าหู้พี่น้อง เนี่ยใครจะโรยพริกป่นโรยถั่ว คั่วลงไปนะโอ้โหอร่อยเลยแหละบีบมะนาวอีกหน่อย เป็นบะหมี่แห้งเลยพี่น้องขอบอก เนี่ยวันนี้กินผัดหมี่รถไฟ มีสีชมพูกันพี่น้องกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะ ขอบคุณมากพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับ